ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว นี่ฮะ ลูกซอง Commando ครับ เทียบขนาดความยาวลำกล้องตัวนี้น่าจะประมาณที่ สิบสี่ นิ้วนะฮะ จะเป็นระบบ Semi-Auto ฮะ ขึ้นลำด้านข้างครับ แล้วก็ปลด ปลดลูกเลื่อนครับ ปุ่มปลดลูกเลื่อน ตัวนี้ไม่มีกระสุนนะฮะ ขออนุญาตลั่นไกครับ ขึ้นลำอีกทีฮะ กด กดเรียกลูกฮะ อ่า เลื่อน เลื่อนสไลด์ครับ แล้วก็ลั่นไกครับ เดี๋ยวขอดูระบบการโหลดก่อนนะฮะ ขึ้นลำฮะ บรรจุนัดที่หนึ่งครับ กด ปลดลูกเลื่อนฮะ สไลด์ แล้วก็บรรจุนัดที่สองฮะ สาม สี่ ห้า แล้วก็มี safe เหมือนกันนะฮะ safe ห้ามไก ตัวนี้ปลดห้ามไกครับ ถ้าจะ safe ก็กดอีกฝั่งนะครับ ตัวนี้พร้อมยิงนะฮะ แต่ผมจะไม่ยิงนะครับ ผมจะคัดปลอกออก นัดที่หนึ่งออกครับ ลูกยังไม่มานะฮะ ก็กด ตัวปุ่มเรียกลูกฮะ มีด้านข้างครับ ลูกเข้ามาแล้วฮะ พร้อมยิงนะครับ แต่ผมไม่ยิงฮะ คัดปลอกทิ้ง ครับ เรียกลูกฮะ ลูกเข้ามาแล้วครับ แต่ยังไม่ขึ้นมาช่องรังเพลิงนะฮะ ต้องคัดสองครั้งครับ ครั้งหนึ่งเข้ามาครับ ครั้งที่สองคัด คัดทิ้งนะฮะ ตอนนี้ลูกยังไม่มานะฮะ แล้วก็กดเรียกลูกครับ ลูกจะขึ้นมาด้าน ด้านล่างล่างนะฮะ ลูกถึงมาตรงนี้แล้วฮะ แล้วก็จะคัด สองทีนะฮะ ครั้งที่หนึ่งยังไม่มานะครับ ครั้งที่สองทิ้งฮะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ นับที่ห้าเรียกลูกครับ คัดขึ้น พร้อมยิงครับ คัดอีกหนึ่งครั้งทิ้งฮะ อ่า ระบบ ระบบจะประมาณนี้ฮะ ก็จะมีตัว ปลดลูกเลื่อน ตัว ช่องเรียกลูกนะฮะ ตัวเรียกลูกตรงนี้ ปุ่มเรียกลูกนะฮะ ถ้าไม่มีลูกศูนย์โบจะค้างนะครับ เดี๋ยวจะลั่นไกเปล่านะครับ ครับกับตัว ลูกซองนะฮะ Commando M สี่ นะฮะ เป็นปุ่มปลด สไลด์นะฮะ ส่วนด้านข้างจะเป็นตัวกดเรียกลูกฮะ เรียกลูกขึ้นมา แล้วก็จะมีห้ามไกลครับสองด้านครับ ผ่านท้าย ปรับยาวได้ เจ็ดระดับนะฮะ ราคาก็ถือว่า น่าใช้ครับถ้าเป็นสวัสดิการเนี่ยถือว่าราคาถูก กับตัว Commando ฮะกลุ่มกระสุนก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใส่โช้คได้ด้วยฮะ ใส่โช้คด้านหน้าได้ ตัวดึงลูกเลื่อนก็ง่ายครับใหญ่ทำมาใหญ่ฮะ ดึงง่ายครับเป็นตัวนี้เป็นยางด้วยนะฮะ เมื่อเทียบกับมิติกับ ตัวทิปแมนนะฮะ ครับเมื่อเรารู้ระบบปืนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามา ยิงต่อเนื่อง ชุดแรกสองนัดก่อนแล้วกันฮะ เริ่มบรรจุครับ บรรจุนัดที่หนึ่ง บรรจุนัดที่สองฮะ ลูกไม่มานะฮะเดี๋ยวเรียกลูกอีกทีนึงฮะ ลูกไม่ติดนะฮะ จริงๆต้องยิงต่อเนื่องได้แล้วครับแต่ลูกติดครับเดี๋ยวลอง แก้ปัญหาเหมือนตอนยิงสโตเกอร์นะฮะ นิ้วดันเข้าไปฮะ ติด ไม่คัดปอกอยู่ นัดแรกที่ยิงนะฮะ เดี๋ยวขอคัดทิ้งก่อนฮะ อ่ะออกมาแล้วฮะ ตัวนี้ใช้กระสุนของไทยอาร์มนะฮะ ครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะยิงสองนัดต่อเนื่องครับ บรรจุเข้าไปฮะ นัดนี้ปกตินะฮะ แต่ยังมีลูกกระสุนที่ยังไม่คัดปอกอยู่ข้างในนะฮะ จะเห็นได้ว่ายังมี ปลอกกระสุนค้างอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะดึงคัดปอกออกมานะฮะ ครับ เดี๋ยวยิง สองนัดต่อเนื่องอีกหนึ่งชุดแล้วกันนะฮะ รอบนี้ทำงานปกติครับ คัดปอกฮะ ครับกับพานท้าย สามารถปรับได้เจ็ดระดับนะครับ อ่าประมาณนี้ฮะ น้ำหนักถือว่าคล่องตัวนะฮะเบาน่าจะประมาณ ไม่ถึงสองกิโลฮะ เป็นลูกซอง Semi-Auto กับตัวกริบมือที่เป็น องศาแบบนี้ฮะเป็น tactical ฮะ เมื่อเทียบกับทิปแมนฮะ ตัว คอมมานโดถือว่า เป็นตัวหนึ่งที่ราคาถือว่าน่าใช้นะฮะสำหรับตัวสวัสดิการครับ ก็ทวนระบบนะฮะ ปลดลูก เรียกลูก ตัวเรียกลูกฮะแล้วก็ เซฟ เบื้องต้นให้ดูระบบประมาณนี้ฮะกับลูกซอง Commando ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ